สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูดีมทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เป็นวันพุธที่ 21 กรกฎาคม พศ 2564 นะคะ วันนี้คุณครูดีมให้ทำเล่มนี้ลูก ทักษะการคิดนะคะ วันนี้มีงานน้อยอีกเช่นเดิม เหมือนวันจันทร์เลย ทำแค่2หน้าเท่านั้น เตรียมอะไร เตรียมดินสอให้พร้อมนะคะ แล้วเด็กๆก็เปิดไปที่หน้า 8 เลยค่ะ หน้า 8 ของเราเปิดมาจะเจอแบบนี้ มีรูปภาพเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็มีตัวเลขด้วยนะคะ หน้านี้ เขาจะถามว่าสิ่งของต่างๆทำมาจากอะไร เด็กๆต้องเป็นคนที่ช่างสังเกตนะคะ แล้วก็คิดวิเคราะห์ให้ดีนะคะ ว่า วัสดุประเภทต่างๆต่อไปนี้ นะคะ เอาไปทำอะไรได้ หรือของเหล่านี้ทำมาจากอะไรนะคะเด็กๆดูที่รูปแรกกันเลยที่มีเลข 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะคะ เขาจะให้เราใส่ตัวเลข 1 ถึง 6 เนี้ยลงไปในวงกลม นี้ นะคะว่าสิ่งของเหล่านี้ทำมาจากอะไร ดูรูปแรกเลย เลขที่ 1 เลข 1 ก็คือเป็นกระดาษนะคะ เป็นวัสดุกระดาษ เลข 2 เป็นผ้า เลข 3 เป็นพลาสติก เลข 4 เป็นไม้ เลข 5 คือเหล็ก เลขที่ 6 คือดินนะคะทวนใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ 1 คืออะไรลูก เลข 1 คือ กระดาษ เลข 2 คืออะไรคะ ผ้า เลข 3 คือ พลาสติก เลข 4 คือ ไม้ และเลข 5 คือ เหล็กค่ะ เลข 6 คืออะไรลูก ดินนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูที่สิ่งของของเราบ้างที่เขาให้มานะคะ รูปแรกเด็กๆต้องรู้จักแน่ๆ มันคือ จักรยานนั่นเองลูก ไหนใครขี่จักรยานเป็นยกมือขึ้น โอ้โห หลายคนเลย ขี่จักรยานเป็นนะคะ จักรยานของเราให้วิ่งไปดูก่อน จักรยานของเราทำมาจากอะไร วิ่งไปดูหรือยัง กลับมาแล้ว ดูซิ จักรยานของเราทำมาจากอะไรลูก เบอร์อะไรคะ เบอร์ 5 นั่นเอง จักรยานของเราทำจาก เหล็กค่ะ ทำจากเหล็กใส่เลข 5 ลงไปในวงกลม เลข 5 ครูดิมเขียนสวยไหม เลข 5 ขยับขยืนหน่อยนะลูก เลข 5 นะคะ จักรยานของเราทำจากเหล็ก เด็กๆดูรูปต่อไป รู้จักไหมคะอันนี้เป็นเครื่องดนตรีเขาเรียกว่า กีตาร์ค่ะกีตาร์ทำมาจากอะไรคะลูก เอ๊ะทำมาจากอะไรนะ ใครรู้ กีตาร์ทำมาจากไม้ค่ะเลขอะไรลูกไม้เลขอะไร ใช่แล้วเลข4ค่ะเขียนเลข4ลงไปนะ เขียนเลข4ลงไป ต่อไป คือ เก้าอี้ แต่เก้าอี้อันนี้ไม่ได้ทำมาจากไม้นะคะ จะมีเก้าอี้อีกแบบหนึ่ง ที่ไม่ได้ทำมาจากไม้ นั่นคือเก้าอี้ ทำมาจากอะไรเนาะ เด็กๆเคยเห็นไหมเบอร์อะไรคะเก้าอี้พลาสติกไงลูกทำมาจากพลาสติกทีนี้พลาสติกเป็นเบอร์อะไรคะ เป็นเบอร์3นั่นเอง3นั่นเองเบอร์3เขียนเลข3ลงไปเลยครูดิมอาจจะเขียนไม่สวยหน่อยนึงนะคะ เพราะครูดิมใช้เมาส์ของคอมพิวเตอร์เป็นเขียนนะเลข3ส่วนอีก3ข้อข้างล่างให้เด็กๆลองคิดวิเคราะห์และสังเกตนะคะแล้วก็เอาตัวเลขมาใส่ แต่ดูก่อนว่ารูปต่อไปคือรูปอะไร นี่ก็คือรูปอะไรคะรูปนี้คือ ผ้าห่มนั่นเองผ้าห่มทำมาจากอะไร ลองคิดสิลูก ต่อไป หนังสือ หนังสือทำมาจากอะไรคะ ตอบได้แน่นอนเลยข้อนี้ และสุดท้ายเครื่องปั้นดินเผา นะเครื่องปั้นดินเผาชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเครื่องปั้นดินเผาต้องทำมาจากอะไร เอาตัวเลขและเอามาใส่เลยนะคะเอาตัวเลขมาใส่ในวงกลมข้างล่างเลย เด็กๆเปิดไปที่หน้า9นะคะทำเองนะ หน้า9ของเราอันนี้ก็ยังเป็นการสังเกตและเปรียบเทียบอยู่นะลูก ให้กากบาททับสิ่งของที่ต่างจากพวกนะคะ กากบาททับสิ่งของที่ต่างจากพวก กากบาททำอย่างไรบอกทุกครั้งเลยกากบาทใช้ดินสอกากบาทแบบนี้ เส้นสองเส้นขีดทับกันนะคะ ดูที่ข้อแรก ประเภทของสัตว์ที่ต่างจากพวกครูดีมจะทำให้ดูแค่1ข้อเท่านั้นนะคะ ที่เหลืออีก3ข้อนะคะให้เด็กๆไปคิดสังเกตแล้วก็วิเคราะห์เองนะ ข้อแรกประเภทของสัตว์ที่ต่างจากพวกเด็กๆดูซิ ข้อไหนที่ต่างจากพวก รูปแรกเป็นรูป ช้างรูปที่สองคือ ม้า รูปที่3คือ ผีเสื้อ และข้อรูปที่4คืออะไรคะ ใช่แล้วเสือนั่นเอง เด็กๆดูซิ อันไหนต่างคะ ครูดิมเห็นแล้วล่ะ ได้คำตอบแล้วก็คือผีเสื้อนั่นเอง นะคะ กากบาทลงไปเลย ทำไมผีเสื้อถึงต่างจากพวกลูก เพราะว่า ช้าง ม้า แล้วก็เสือโคร่งมีปีกไหมคะ ไม่มีปีกนะคะ ไม่มีปีก แล้วก็มีสี่ขาเท่ากัน นะ ผีเสื้อตัวเดียว มีผีเสื้อตัวเดียวที่มีปีกนะคะ เป็นสัตว์ปีกอยู่ตัวเดียวเท่านั้น นอกนั้นเป็นสัตว์บกหมดเลยนะคะ ข้อ2 รสชาติอาหารที่ต่างจากพวก เด็กๆดูสิ อันไหน ของสิ่งไหนคะ ที่มีรสชาติที่ต่างออกไปจากสิ่งอื่น นะคะ ได้คำตอบแล้วก็กากบาทนะคะลูก ข้อ3 สิ่งของที่ไม่เกิดความร้อน สิ่งของที่ไม่เกิดความร้อน รูปแรกคือเตารีด เผื่อเด็กๆดูไม่ออกนะ ครูบอกเลย รูปแรกคือเตารีด รูปที่2คือเทียน รูปที่3คือเครื่องปรับอากาศหรือแอร์นั่นเองนะคะ รูปที่4คือกาต้มน้ำ รูปไหนคะที่ไม่เกิดความร้อน ข้อที่4 ผักผลไม้ที่มีผิวสัมผัสต่างจากพวก รูปแรกคือ น้อยหน่า รูปที่2ก็คือ มะระ รูปที่3คือ มะละกอ รูปที่4ก็คือ สับปะรด รูปไหนคะที่มีผิวสัมผัสต่างจากพวกนะคะ ได้คำตอบแล้วก็กากบาท เมื่อเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆถ่ายรูปแล้วก็ใส่ในอัลบั้มนะคะ อย่าลืมเพราะครูดีมเช็คชื่อและผลงานของเด็กๆทุกครั้งเลยนะคะ อย่าลืมนะ วันนี้ คุณครูดีมไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ รีบทำงานให้เสร็จนะ ทำงานเสร็จแล้วอย่าออกไปวิ่งเล่นข้างนอกนะคะ เพราะว่ายังมีผู้ติดเชื้อโควิดเยอะแยะเลยในแต่ละวันนะลูก เราต้องระวังตัวเองให้ดีนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ